ทุกคน <laughs> คือไม่ได้เข้ามาดูนานดูน้องๆที่น่าสงสารมากเลย น้ำก็แห้ง โอ้ย นี่น้องๆบอนสีบ้านใครมีบ้างคะ ก็จะประมาณนี้ทุกคนก็คงต้องคอยเติมน้ำนะ อันนี้เราใช้ถาดดำแบบนี้นะคะ แล้วก็เอากระถางนี่เห็นปะมีต้นไม้อะไรขึ้นมาด้วยอ่ะถอนออกนี่ บาง น้องๆบางต้นเขาก็งามดีสวยงามดีนะคะ อย่างเช่นเนี่ย อันนี้สวยงามดี ทุกคนสวยงาม แต่บางต้นก็เห็นปะ มันมีเจ้า ศัตรูร้ายเห็นไหมน้องน่าสงสารมากเลยนี่ น้องโดนกินใบหมดเลย เนี่ยดูดิใบของน้องไม่เหลือเลยเนี่ย บ้านเนี้ยก็คือสรุปว่า นี่ ใบหายหมดเลย คนนี่บ้านนี้ด้วย เริ่มหายแล้วเนี่ย นี่ เริ่มหายแล้ว เราเข้ามาดูตกใจเลย แต่ว่าอันนี้ก็ดูดิ เป็นรูพุนมาหมดเลย น้องต้องมี อะไรที่มารบกวนที่ทำให้น้องแบบว่าต้องเป็นแบบนี้ทุกคนโห ขอบอกว่า เดี๋ยวทุกคนมาช่วยกันหา ช่วยกันหาว่าเจ้าศัตรูร้ายนะของน้องเนี่ยมันอยู่ไหน อันนี้ใบไม่สวยนี่ โอ้ยนี่ ดูดิต้นนี้ก็โดน เนี่ย เดี๋ยว หาไปพร้อมๆกันทุกคน เรามาเจอเราก็ยังแบบว่า ไม่ได้ทำอะไรกับน้องๆเลยนะ แค่เติมน้ำแล้วก็เอามาเจอใบที่แบบว่า มันหายไปหมดเลยดูสิน้อง โดนกินหมดเลยอะ นี่ ไม่เหลือเลยเหลือแต่ก้านอะทุกคนที่ใครใครเลี้ยงน้องบอนสีก็จะรู้นะว่า ศัตรูร้ายของน้องบอนสีก็คือหนอนทุกคน หนอนแต่เราจะต้องหาก่อนว่าหนอนตอนเนี้ย ไปอยู่ที่ไหนแล้วนี่เห็นปะ ดูใบสิ เนี่ย กินซะไม่เหลือเลย นี่ก็กินซะเหลือแต่ตอ เหลือแต่ก้าน โอ้ยมันอร่อยหรือไงเนี่ย แต่เดี๋ยวต้นนี้ยังไม่โดนนะนี่น้องยังไม่โดน อันนี้ นี่ โอ้ยไม่ได้เข้ามาดู หายไปพักใหญ่ๆ เข้ามาอีกที สรุป โอ้โห บางต้นก็เหลือแต่ก้านไม่มีใบ นี่ อันนี้ยังสวยงามอยู่นะคะ ยังดีอยู่ ยังดีอยู่ ไม่เป็นไร อ่ะ อันนี้ก็ยังดีอยู่ สวยงาม ใบยังสวยงาม แต่เดี๋ยวเราจะหาก่อนว่า มันไปอยู่ไหน ไอตัวที่ทำให้ใบน้องบอนสีเรามีปัญหา ทุกคน มันมีปัญหาได้ยังไง มันเข้ามายังไงทุกคน เราก็ทำโรงเรือนนะ นี่โรงเรือนแบบนี้ แล้วจริงๆแล้วเราก็ปิดประตูด้วยนะ ปิดประตูนะ ตรงนี้เรากำลังเติมน้ำอยู่ เราปิดประตูด้วยนะ เนี่ย โอ้ย อีกตัวหนึ่งนี่ มาเจอเลยบังเอิญดูที่ทุกคน นี่ โอ้ยนี่ก็ศัตรูนี่ก็ศัตรูมาเลยมาเลย นี่ศัตรูตัวร้ายด้วยตัวเนี้ย เดี๋ยวเธอต้องเนรเทศออกไป เข้ามาได้ยังไง แต่มันจะมีอยู่อีกตัวหนึ่งนะ ที่ มันกินใบของน้องเนี่ย เสียหายหมดเลยเอาใส่ตะกร้าไปก่อนเดี๋ยวเอาไปปล่อยข้างนอก เดี๋ยวทุกคน อันนี้สวยงามมาก ชายชนค่ะตัวนี้ชายชนเห็นไหมน้ำแห้ง น้ำแห้งตัวนี้แบบฟอร์มกอแล้วทุกคนนี่ฟอร์มกอสวยงามที่สุดเลย โอ้ยสวยนี่ป้ายแล้วด้วยนะคะ ทุกคนป้ายแล้วนี่ อันนี้น้องชายชนนะคะ ป้ายเรียบร้อยนะ อันนี้น้องชื่ออะไรเอ่ยเดี๋ยวนะ รัศมีจันทร์ทุกคนรัศมีจันทร์นี่ก็สวยเห็นปะ ป้ายเรียบร้อย นี่ รัศมีจันทร์นะคะ เดี๋ยวยังไม่จบ เนี่ยสวยๆนั้นเลยแต่เดี๋ยววันหลังต้องมาถอนหญ้าออกนะคะเพราะว่าดินที่เราเอามาปลูกเนี่ยมันมีต้นไม้ขึ้นมาด้วยเดี๋ยวหาก่อนหาก่อน เฮ้ยเจอแล้วทุกคนพอนั่งปุ๊บเจอเลย ว้ายดูดิทุกคนเห็นไหม มันมาแล้วนี่เจอแล้ว ทุกคนนี่ใบนี้กำลังแหว่งเห็นปะ แหว่งไปครึ่งใบแล้วทำไงอะ ว้าย อีเราก็หยีตัวเนี้ยมันเอ้ยเอาไงออกอะ ทำไงอะทุกคน <laughs> เดี๋ยวเราไปเอาอะไรมาใส่อะ เราไม่ชอบเลยเราขนลุก เฮ้ย เฮ้ย มันจะไปกับเราไหมอะ ทุกคน เอ้ย เอ้ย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 นี่เอ้ย เอ้ย เอ้ยแกไปอยู่ด้วยกันเลยนี่ เอา นี่เอาทะเลาะกันเองไหมล่ะ เฮ้ย วาย ทุกคนช่วยกันดูมีอีกปะ เฮ้ยขนลุกขนพอง เฮ้ย มีอีกไหมอะเฮ้ย เฮ้ย น่าจะไม่มีแล้วทุกคน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแก ไปเลย ไปเลยแก ไปอยู่ป่าอยู่ดอยที่ไหนก็ไปเลย กินใบบอนสีฉัน หายหมด เอาแกอยู่แถวๆนี้แหละ เอาไปเลย แหละทุกคน วาย เฮ้ยประมาณนี้ใครเลี้ยงบอนสีต้องดูให้ดีนะศัตรูตัวร้ายเลยทุกคน